วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับชาวราศีเมถุน ในช่องของเรานั้นก็ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึง ดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ท่านใดที่เกิดอยู่ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 14 ของเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่า ท่านจำเดือนปีเกิดของท่านไม่ได้ ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังกันได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ดวงชะตาของท่านย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เพราะว่าในช่วงของวันที่ 5 นี้นั้น มีดาวพระพุธได้ย้ายเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงได้ และอีกระยะหนึ่งที่ในช่วงของวันที่ 13 ก็มีดาวพระอาทิตย์อีกเช่นเดียวกันเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็จะทำให้สองดวง มาอยู่รวมกันก็จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรัก อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังกันด้วยการทำนายดูดวงนั้นวันนี้เราจะทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้น ย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศ ที่ดีกว่าในช่วงก่อนนั้นเพราะว่าดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายอยู่ในจุดยืนที่ดีจึงทำให้ท่านมีการเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่ดีๆในช่วงนี้ การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงนี้จะมีโชคลาภเข้ามาเกื้อหนุนในด้านการเงินก็จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ การลงทุนอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรไว้ก็จะเป็นผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านถ้าหากว่าท่านทำการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเข้ามา เป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้จะดีกับตัวของท่านทั้งนั้นทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ในช่วงนี้จะมีอีกหนึ่งระยะที่ดวงดีดวงเด่นท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองในช่วงของวันที่ 27 จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีน อันนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากินอย่างมาก ในช่วงนี้จะทำอะไรก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ ชาวราศีเมถุนจะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมีคนให้การสนับสนุนและมีคนให้กำลังใจท่านในเรื่องของการทำมาค้าขายการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินนั้นหาได้ง่ายท่านจะเป็นคนที่ขยัน ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ หยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่หรือของที่แพงๆท่านก็สามารถ ทำได้และก็จะได้มาอย่างง่ายดายด้วยในช่วงนี้ถือว่าการเงินการงานของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขา ในช่วงนี้ก็จะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านบางคนนั้นได้ดิบได้ดีได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของท่าน ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมถุนนั้นจะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้จะมีคนนับหน้าถือตาเชื่อฟังท่านอยู่เสมอแต่หากว่าท่านไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนนั้นออกไป พบปะสังคมนอกพื้นที่ก็จะดีในช่วงนี้ท่านจะได้มีประสบการณ์อีกมากมายการติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีท่านจะไปเจรจาอะไรไปทำสัญญาซื้อขายหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีเมถุนจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้น ในช่วงนี้ตัวท่านเหมือนกับว่ามีเสน่ห์จะพูดจะจาอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้อยู่ในจุดยืนที่ดีทางนั้น ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีเมถุนนั้นท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อันนี้ก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ท่านลองเสี่ยงโชคดูอาจจะได้โชคลาภมาจากความขวัญหรือว่าความมืด บางคนก็ได้ตัวเลขที่ดีสวยงามท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้บางคนก็ จะได้จับเงินหมื่นเงินแสนเข้ามาหาท่านอีกบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ชาวราศีเมถุนถือว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้อยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งพอ เข้าสู่ในช่วงของเดือนมีนาคมก็จะดวงดีอีกเช่นเดียวกันแต่มีสิ่งที่ท่านต้อง ระวังอยู่บ้างในช่วงของวันที่14จะมีดาวพระอาทิตย์ย้ายมาจากราศีกุม ในช่วงของเดือนกุมภาจะมาสู่ในเดือนของมีนานี้ดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาจาก วันที่13ของเดือนกุมภาจะย้ายมาสู่ในช่วงของวันที่14ของเดือนมีนานี้ชาวราศี เมถุนก็จะได้รับสิ่งที่ท่านต้องระวังบ้างในช่วงนี้เพราะว่าดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในราศีของมีน จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้น จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของวันที่14ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนนี้ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการ คบคนหรือว่าไปติดต่ออะไรกับใครในช่วงนี้อาจจะมีการล้มเหลวได้ ในช่วงของวันที่14ของเดือนมีนาคมนี้ท่านระมัดระวังการพูดการจาอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะไม่ได้ดีพูดไปแล้วก็จะไม่ได้ความจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาและอารมณ์อีกอย่างหนึ่งในช่วงของวันที่14ของเดือนมีนาคมจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านทำงาน รวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้อาจจะความคิดเห็น หรือความคิดที่ไม่ตรงกันอาจจะมีการแตกแยกกันเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ สำหรับในเรื่องของความรักความใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงของ วันที่14ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวัน ที่14นี้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกัน อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการเปลี่ยนใจอาจจะทำให้ตัวเรานั้นมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของความรักความใคร่แต่ถ้าหากว่าท่านใดเพิ่งคบหรือว่าเพิ่งเจออันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจหรือว่าไม่ ไม่ลงรอยกันอาจจะมีการแยกทางกันก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่เพิ่งรักกันใหม่ๆในช่วงของเดือนนี้ให้ท่านระมัดระวังสิ่งที่ไม่ดีย่อมจะเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของวันที่16ของเดือนมีนาอันนี้ก็ถือว่าดาวพระพุธจะเข้าสู่ในราศีกุมอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศี เมถุนนั้นเกิดความสดใสเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติตัวของท่านอย่างมากมาย ท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกด้วย ในช่วงของเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่16ที่มีดาวพระพุธนั้นโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นมีความโดดเด่นท่านจะมีโชคมีลาภอาจจะร่ำรวยเงินทอง อาจจะรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้ตัวก็ได้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ถือว่าดวงของ ชาวราศีเมถุนในเรื่องของการเงินการทองนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้การ สนับสนุนท่านอย่างมากมายในช่วงของเดือนมีนาคม ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 เดือนมีนาคมนี้อันนี้ก็จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการ เปลี่ยนแปลงได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวัง เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองนั้นถ้าหากว่ามีใครมาวุ่นวายหรือว่ามามีใครมาขอหยิบขอยืมอันนี้ท่านปฏิเสธไปก่อนได้เลยว่าอย่าไปให้เขาถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้ว อาจจะเดือดร้อนกับตัวเราได้ในเรื่องการเซ็นสัญญาอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดเข้ามาชักชวนหรือว่ามา ให้เราไปเซ็นสัญญาอันนี้อย่าไปเซ็นเป็นเด็ดขาดถ้าหากว่าท่านเซ็นไปแล้ว อาจจะมีการผิดพลาดได้ถ้าหากว่าเราไปรับประกันอะไรกับใคร หรือว่าไปช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงินการทองอันนี้ท่านทำใจได้เลยอาจจะไม่ได้ดังใจที่ท่านต้องการและไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกท่านอาจจะต้องเสียใจเสียท่าเขาถ้าหากว่าเราไม่ตรวจดูการเซ็นสัญญาในช่วงนี้อาจจะมีการผิดพลาดได้เราจะต้องเสียใจไปอีกนานเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ 28 ของเดือนมีนานี้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีอย่าไปหลวมตัวในเรื่องของสุขภาพและ พารานามัยอันนี้ก็ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดอันนี้ก็ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีการไปเหนือไปใต้ขึ้นรถลงเรือให้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังไว้อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็จะกลายเป็นเบาเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นตามที่เราได้บ่งบอกไปอาจจะเกิดขึ้นได้และบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี